สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเอกครับ วันนี้ครัวคุณอ้อมขอนำเสนอเมนูต้มกะทิหนางหมูครับ ก่อนอื่นมาดูในส่วนของตัววัตถุดิบหลักกันก่อนครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว เนื้อหนังหมูนะครับ ที่หั่นเรียบร้อยแล้วครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวหยวกกล้วยครับ ตัวที่สามก็จะเป็นในส่วนของตัวสมุนไพรครับ เริ่มตั้งแต่ตัวใบมะกรูดครับ ตัวกระเทียมทุบนะครับ พริกขี้หนูสดครับ ตัวขมิ้นทุบครับ ตะไคร้หั่น ข่าหั่น และตรงกลางจะเป็นหอมแดงทุบครับ เมื่อดูในส่วนของตัวสมุนไพรไปแล้วมาดูในส่วนของตัวเครื่องปรุงครับ เครื่องปรุงหลักก็จะเป็นในส่วนของตัวน้ำกะทิครับ ตัวต่อมาก็เป็นคะนอหนึ่งก้อนครับ ตามมาด้วยตัวซอสปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาวครับ ตัดรสหวานด้วยตัวน้ำตาลทรายครับ ตัวต่อมาจะเป็นตัวรสดีครับ ผงชูรส เกลือ และนี่เลยครับ น้ำปลาครับนี่เลย เมื่อดูในส่วนของตัววัตถุดิบหลักเรียบร้อยแล้วก็มาเริ่มนะครับลงมือทำได้เลย ขั้นตอนแรกก็ใส่ลงไปนะครับกับน้ำกะทินะครับของเรานั่นเองเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มเปิดเตาได้เลยต่อมานะครับก็ใส่ตัวสมุนไพรลงไปได้เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ใส่ตัวตะไคร้หั่นนะครับ ตัวขมิ้นนะครับทุบหอมแดงทุบข่าหั่น แล้วก็ตัวกระเทียมทุบนะครับเลย ตัวต่อมาตามลงไปด้วยตัวคะนอหนึ่งก้อนนะครับ เริ่มต้นนะครับใส่ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องปรุงตัวเดือดนั้นยังไม่ต้องใส่ลงไปนะครับเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าในส่วนของตัวเนื้อหมูนะครับเนื้อหนังหมูนะครับจะมีรสชาติเปรี้ยวเค็ม อ่าอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราใส่ลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำการปรุงเพิ่มนั่นเองครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับตอนนี้นะครับ เมื่อใส่ในส่วนของตัวสมุนไพรลงไปนะครับตัว น้ำขมิ้นนะครับก็เริ่ม นะครับ ให้นะครับในส่วนของสีสันที่สวยงามนะครับตอนนี้สีก็เริ่มเหลืองนะครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ โชยขึ้นมาอ่ะหลังจากนั้นเมื่อน้ำเดือดก็ตามลงไปด้วยตัวเนื้อหนังนะครับที่หั่นเตรียมไว้นั่นเอง นี่นะครับ เพิ่มเติมลงไปนะครับกับตัวน้ำเปล่าเพื่อเพิ่มในส่วนของตัวน้ำแกงของเรานั่นเอง ต้มไว้ให้เดือดสุกนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวจะมาทำการชิม ดูนะครับแล้วก็ทำการปรุงนะครับรสเพิ่มนั่นเอง อ่าตอนนี้นะครับตัว น้ำแกงก็ เดือดนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมดูครับว่า ตัวเนื้อหนังของเรานะครับ จะให้รสชาติไปในทิศทางใด เปรี้ยวกำลังดีครับเปรี้ยวไม่เยอะมาก หลังจากนั้นเดี๋ยวผมเติมตัว น้ำปลาลงไปหน่อยหนึ่งครับ เพิ่มความหอมนะครับด้วยตัว ซอส ตัวนี้ซีอิ๊วขาวครับ ซอสปรุงรสครับ หลังจากนั้นนะครับตัดหวานด้วยตัวน้ำตาลทรายนะครับเมนูนี้ปกติต้องใส่น้ำตาลปี๊บด้วยนะครับ พอดีวันนี้วัตถุดิบหมดนะครับ นี่เลยใช้ตัวน้ำตาลทรายในการ ทดแทนนะครับ ตัวต่อมาก็ใส่ลงไปด้วยตัว รสดีนั่นเอง ตัวสุดท้ายก็ ด้วยตัวแป้งหวาน หรือผงชูรสนั่นเอง เดี๋ยวมาชิมดูกันอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่นะครับน้ำแกงประมาณนี้เลยครับ นี่เลย อ่า อร่อยครับอร่อยมาก หลังจากนั้นนะครับเมื่อทุกอย่าง กลมกล่อมได้ที่ เรามาดูกันครับว่าตัวเนื้อนั้น สุกมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเทสกับตัว หนังหมูนะครับ อ่าเนื้อยังแข็งอยู่ครับหนังก็ยังไม่นุ่มนะครับ ฉะนั้นแล้วเคี่ยวต่อไปนะครับให้ตัวเนื้อนั้นสุกนุ่ม นะครับน่ารับประทาน อ่ะตอนนี้นะครับตัวเนื้อหมูนะครับของเราก็ได้สุกนะครับ ได้ตามที่ต้องการนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเติมลงไปด้วยตัว อ่าหยวกกล้วยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ครับ เมื่อใส่หยวกกล้วยลงไปแล้วนะครับ ก็ตามลงไปด้วยตัวพริกขี้หนูสดครับเพิ่มสีสันนะครับให้กับตัว ต้มกะทิหนางหมูของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ ตัวต่อมาก็ตามลงไปด้วยตัวใบมะกรูดครับ นะครับ ใส่เยอะยิ่งหอมนะครับตัวใบมะกรูดนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวอบนะครับให้ตัวอ่า เขาเรียกว่าตัว หยวกกล้วยนั้นนะครับมีความนิ่มนิดนึงนะครับหลังจากนั้นก็ จะทำการปิดเตานะครับ เดี๋ยวเปิดดูกันครับอ่ะนี่เลย ก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับกับตัวเมนูนี้นะครับต้มกะทิหนางหมูนะครับหรือว่าต้มทิหนางหมูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตักใส่จานแล้วนะครับหน้าตาจะออกมาน่าทานขนาดไหนเดี๋ยวรอดูไปพร้อมกันเลยครับ อ่ะ นี่เลยครับหน้าตาในส่วนของตัวเมนูต้มกะทิหนางหมูหรือว่าภาษาไทยบอกว่าต้มทิหนางหมู นะครับหน้าตาก็จะน่าทานมากๆเลยครับแล้วก็สีสันก็ สวยงามนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับทางครัวคุณอ้อมทางช่อง YouTube นะครับ ฝากกดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับผม X นะครับในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับตัวคลิปหน้านั้นจะเป็นเมนูอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้ผมเอง X ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ